สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันกับยายหนิงสิพามาเบิงของฝากพี่น้อง ได้หยังแหน่ โทรคุยกัน <laughs> น้องส่งมาหมู่วานนี่พี่น้องคะมื้อนี้ช่วงบ่ายก็ได้เนาะ ช่องสาวตาสาวแต่ ชาแนล โอ้ยเนาะปากเอ้ย แกมีสองช่องเด้อพี่น้องน้องเพิ่น ตามสไตล์แม่น้องโบ สาวแต่ ชาแนล พี่น้องคะ ฝากพี่ฝากน้องติดตามแล้วก็เบิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นเนี่ย มีอะไรมั่งเดี๋ยวยายหนิงจะให้เบิ่ง หวายพี่น้องคะ พี่แก้วว่าดังไฟ ดังไฟเตาถ่าน เผาแล้วก็ปอกกินกับแจ่วแล้วว่าแซ่บ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อน้องสาวคนสวย ยายหนิงก็สิปอกแล้วก็ต้มไว้มื้ออื่นสิแกงพี่น้องค่ะ น่ากินบ่ ได้แกงหนึ่งพอดีละ หลายอยู่เด้อพี่น้อง น้ำเพิ่นก็เอามีดเลาะออกให้อย่างดี นี่นะคะ ขอบคุณเด้อน้องสาว ก็บ่ได้ส่งของให้กัน แต่ก็โทรคุยกันดูค่ะพี่น้อง ถามข่าวถามข่าว โควิดก็ยังไปหากันไม่ได้ ก็เลยบ่ได้ไปหากันจากยามใดดอกเนาะ นี่อีกหนึ่งถุง โอ้ อันนี้เห็ดเด้เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง จะใส่ช่องฟรีซเอาไว้ แต่มื้ออื่นนี่สิแกงหวายใส่เห็ดหูหนู สู่พี่สู่น้องกิน นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บ หายานางเพิ่นก็ลงไปเอาข้างหลัง ก็บ่ยากพี่น้องค่ะ มันก็ห่างกันจากโลล่ะ เจ็ดสิบแปดสิบโล โอ้พี่น้อง เห็ดเผิ่งขม หนึ่งแกง เราจะไปใส่ช่องฟรีซ ยำก็แซ่บเด้อพี่น้อง ยำก็อร่อย เห็ดขมนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะพี่น้อง ถั่วดิน เพิ่นพากันไปลก เบิ่งคลิปเพิ่นก็ เป็นตะม่วนดีเด้เนาะไปกันหลายผู้หลายคน ถั่วดิน แบบบ้านเฮาต้ม ง่ายๆ ใส่เกลือนิดๆเนาะพี่น้อง ก็ ฝากพี่ฝากน้องฝากเป็นกำลังแรงใจนะคะ สำหรับสาวแต ชาแนลตามสไตล์น้องโบพี่น้อง อันนี้ก็รู้จักกันโดน นะคะ เป็นปีแล้วล่ะปีกว่าสิเข้าสองปีแล้วก็มิตรเว้ากันว่า ถ้าโควิดซาหรืออิหยังมันดีขึ้นเฮาก็สิเดินทางไปหากันอยู่พี่น้องแต่ก็จักยามใดดอกเว้าเพื่อไว้เพราะว่า หนึ่งการไปการมาเฮาก็ต้องระมัดระวังก็ต้องเบิ่งเนาะ ต่างคนก็ต่างกลัวกันนะคะขนาดยายหนิงกกเมืองศรี ฉีดยาครบนะคะ สองเข็มเพิ่นกะ ยังระวังกันอยู่ป้องกันตัวเองปิดแมสปิดจมูกเวลาไปเวลามาพี่น้องแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆยายหนิงออกไปขายของก็คือกันพี่น้อง รับเงินทอนเงินคือเก่าพี่น้องคะ แล้วก็จะกลับบ้านเพิ่นก็ว่าสิได้กักตัว ก็เลยรอพุ่นละ ช่วงปีใหม่เพราะว่าเห็นนายกเพิ่นก็บอกเนาะว่าหนึ่งที่จะถึงนี้ก็จะเปิดประเทศให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เข้ามาแล้วก็คนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วเพิ่นก็สิบ่ได้กักตัวแต่ก็สิมีการคัดกรองมาตรวจมาอัน อันเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องคะ ตรวจเชื้อว่าไผมีบ่มีเนาะถ้าใครติดก็รักษาตามอาการ แล้วก็หนึ่งพี่น้องที่เพิ่นสิได้ฉีดยาก็ย่านบ่กล้าไป บ่ต้องย่านเด้อค่ะพี่น้องคะ ถ้ามีโอกาสถ้าได้วัคซีนแล้วรีบไปนะคะรีบไปฉีดเพราะหยังมันก็สิได้เป็นผลดีแก่ตัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะซอยให้เฮานี่ จากที่ว่าเออเป็นคนเสี่ยงมันก็เสี่ยงคือกันค่ะแต่ว่าถ้ามันติด ก็ มันไม่ได้ลงปอดอันนี้ตามที่ที่รู้มาเนาะ มันก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาแต่ว่าถ้าผู้ใดย่าน ก็ บ่ต้องย่านเว้าแล้วเว้าอีกพี่น้องคะ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ อย่าลืมก็แล้วกันคือเห็นตะกล้องแล้วว่าติเดี๋ยวเอากล้องออกกันเด้อพี่น้องค่ะ จะเอากล่องออก ให้พี่น้องดู ว่าของฝากมีอะไร ซ้ำนี่ก็มาอ้างติว่าติโอ้ยเนาะพี่น้องก็ดีใจเนาะน้องเพิ่นอุตส่าห์ส่งมาให้กินแล้วก็เว้าแล้วเว้าอีกฝากพี่ฝากน้องฝากเป็นกำลังแรงใจในเด้อจ้า ช่องของน้องเพิ่น สำหรับสาวแต่ชาแนลนะคะติดตามให้เพิ่นได้ผ่านให้เพิ่นได้มีรายได้เข้ามาพี่น้องคะผู้ใดก็หวังเนาะ หวัง จะรอพิน แล้วก็ตามสไตล์แม่น้องโบ ก็ยังบ่ทันได้พินเลยพี่น้องเพิ่นก็เลย รอเปิด เอ่อมาเปิดช่องใหม่อีกนั่นก็คือสาวแต่ชาแนลนะคะ เพิ่นก็เป็นพี่น้องมาจากสปปลาวมาเฮ็ดงานเฮ็ดการ มาอยู่บ่อกุ้งที่ระยองนะคะ ลูกเต้ากับเขาโรงเรียนอยู่นี่ล่ะเด็กน้อยก็ปิดเทอมจักสิได้ไปยามใดดอกอันนี้ก็ ของแซ่บพี่น้องคะ <laughs> ของแซ่บของอร่อย ล้างมาเรียบร้อยรอต้มอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวยายหนิงก็จะไปล้างอีกรอบต้มแล้วก็สิปอกไว้นี่เด้อพี่น้องคะ เอามีดผ่าหมองนี้ออกเพราะว่าข้างในนี่ มันสิมียอดอยู่ข้างในนี่พี่น้อง ปอกออกลอกออกแล้วเราก็สิได้แกง ทำการแกงพวกนี้ใส่น้ำยานางขุ่นๆใส่เห็ดหูหนูแต่ส่วนมากที่ข้าเจ้าแกงเพิ่นก็ใส่กระดูกหมูอ่อนๆนะคะอันนี้ก็แซ่บคนละอย่างแต่ว่ายายหนิงมักแบบนี้นะคะแกงใส่บักอึน้อยใส่บักบวบใส่ยอดบวบยอดบักอึจังซี่ล่ะพี่น้องหวานลงไปก็คือ ชะอมหรือว่าแมงลักนะคะเอาไปแล้วพี่น้องคะ เว่าหลายใหญ่ห่าง เว่าไปหลายมันก็โดน <laughs> สิเบื่อสินายกันแต่ว่าก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำเนาะว่ายายหนิงได้หยังแน่น้องเพิ่นฝากหยังมาให้แน่นะคะแล้วก็ฝากช่องเพิ่นพี่น้องคะสาวแต่ชาแนล หรือว่าจะเป็นตามสไตล์แม่น้องโบนะคะแล้วพี่แล้วน้องพ่อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ